ก็ตัดสินใจว่าจะให้ค่าขนมน้องแล้วเราจะไปกัน
น้องทำไม
น้องก็มีเหตุผลส่วนตัวครับที่ไม่อยากรับเงินจากเราและที่สำคัญเลยคือน้องไม่มีเพื่อนนะครับ
บอกว่าหนูเป็นเด็กเก็บขยะไม่ใช่ไม่มีเพื่อนเขา
ผมก็ไม่รู้ว่าจะช่วยน้องยังไงดี ตังก็ไม่เอาเลยเลือกที่จะพาน้องไปซื้อของกินเซเว่น
อยากซื้อข้าวข้าวสาร
ข้าวสารเอาไปทำอะไร
เอาไปให้แม่หมู
เอาไป
อ่าหนูชื่ออะไร
ฟ้าใส
ฟ้าใสเหรอ
ของที่น้องอยากได้จริงๆจะเป็นพวกข้าวสารอาหารแห้งของใช้เล็กๆน้อยๆภายในบ้าน ส่วนขนมนี่ไม่เอาเลยสักชิ้นงงเหมือนกันขนาดผมซื้อให้น้องก็จะเลือกชิ้นที่ถูกกว่าเสมอ
ทำไมไม่เอาอันเนี้ย
ด้วยความเคารพนะคุณผู้ชมครับ คือช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีอินฟลูเอนเซอร์หลายคนที่อาจจะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเหล่าบรรดาผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก
ครับ
ด้วยการให้เงิน แต่ว่าคลิปเนี่ยกลายเป็นไวรัลส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากการที่ตัวสไปซ์กับแฟนเขาเนี่ยถามน้องว่าจะให้เงินแล้วแล้วเหมือนกับจะไป
ครับ
แต่ปรากฏว่ามันไม่จบตรงที่เด็กเขาบอกตรงๆ ฟ้าใสบอกว่าไม่อยากรับเงิน เกรงใจพี่ๆ แต่ถ้าถามว่าอยากได้อะไร ก็อยากได้หลายอย่างค่ะ สไปซ์กับแฟนก็เลยพาไปซื้อ แล้วของที่น้องๆเขาซื้อเนี่ยขอโทษนะคุณผู้ชม มันคือใจเด็กอะบริสุทธิ์จริง
ของที่น้องอยากได้จริงๆเป็นพวกข้าวสารอาหารแห้งของใช้เล็กๆน้อยๆภายในบ้านส่วนขนมนี่ไม่เอาเลยสักชิ้นงงเหมือนกันขนาดผมซื้อให้น้องก็จะเลือกชิ้นที่ถูกกว่าเสมอ
ๆ ซื้ออะไรบ้างลูก หนูอยากได้ข้าวสารค่ะ หนูอยากได้อาหารกระป๋องค่ะน้ำปลา ขนมเล็กน้อยก็พอ ข้าวสำคัญกว่า แล้วก็แปรงสีฟันเดี๋ยวดูสิ
อาหารแมวก็สำคัญเลยน้องบอกว่าพวกแมวบนรถเข็น
คือมันเป็น
คือแต่ละ
ส่วนอาหาร
ของใช้
อย่าง
เหลือจากน้อง
จำเป็นอะเนาะ
ใช่
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี วี News วันนี้แอดจะพามาเผยชีวิตน้องฟ้าใสนะคะ เด็กเก็บขยะพัทยาที่เป็นคลิปไวรัลจากสไปรท์นะคะ ก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งเนาะซึ่งก็ได้จุดกระแสช่วยเหลือทั่วไทยนะคะ ฟ้าใสเด็กคนนี้คือใคร เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันนะคะว่าทำไมคนทั้งประเทศถึงอยากช่วยอยากช่วยเหลือน้องนะคะ เปิดใจเปิดใจแม่น้องฟ้าใสนะคะ เด็กหญิงเก็บขยะหลังคลิปไวรัลจากสไปเดอร์นะคะ เอส พี ดี จุดกระแสความช่วยเหลือทั่วประเทศนั่นเองนะคะ จากกรณีที่ Spider เอส พี ดี Influencer ชื่อดังนะคะ ซึ่งก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอเกี่ยวกับตัวของน้องฟ้าใสนะคะ เด็กหญิงวัยแค่ สิบสอง ปี ที่ช่วยแม่เก็บขยะในพื้นที่แถวเมืองพัทยา โดยคลิปดังกล่าวก็กลายเป็นไวรัลทันที มียอดไลค์ทะลุ หนึ่ง ล้าน แล้วก็มียอดเข้าชมกว่า ยี่สิบ ล้านวิวทั่วแพลตฟอร์มทางออนไลน์นะคะ ก็สร้างความประทับใจให้กับผู้ชมจำนวนมากอยู่ในขณะนี้ และล่าสุดเมื่อวันที่ เจ็ด ที่ผ่านมานะคะ เจ็ด พฤษภาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวก็ได้ลงพื้นที่ ตาอ่าในห้องเช่าแห่งหนึ่งในตำบลอ่า นาจอมเทียน อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ซึ่งก็เป็นที่พักอาศัยของน้องฟ้าใสหรือเด็กหญิงอัจฉริยาพร หงวนกระโทกนะคะ วัย สิบสอง ปี และแม่ของเธอนั่นก็คือนางสศินีการ หงวนกระโทก ก็อายุ ห้าสิบ ปี ซึ่งก็เป็นแม่ของน้องฟ้าใสนะคะ คุณแม่ของน้องฟ้าใสก็ได้เปิดเผยว่า ตนสามารถอยู่ เออ ตนอาศัยอยู่กับลูกทั้งสามคน โดยลูกชายอีกสองคนอยู่ในวัยทำงาน คนหนึ่งก็ทำงานเป็นรปภ และอีกคนหนึ่งก็เป็นพนักงานส่งของ ขณะที่น้องฟ้าใสก็ยังคงเรียนหนังสืออยู่ ส่วนสามีแยกทางกันไปตั้งนานแล้ว ครอบครัวก็มีรายได้หลัง อ่า หลังจากการเก็บ รายได้หลักนะคะ ก็จากการเก็บของเก่าขาย โดยในช่วงกลางคืนนางสศินีการจะขี่รถจักรยานยนต์ไปตามชายหาดจอมเทียน และก็ชายหาดพัทยา ก็จะเก็บขวดและของเก่ามาขายเพื่อนำเงินมาเลี้ยงครอบครัว และในช่วงปิดเทอม นาง อ่า นางสศิ ช่วงปิดเทอมนะคะ น้องฟ้าใสก็จะออกมาช่วยแม่ทุกคืน โดยไม่เคยรู้สึกอายกับสิ่งที่ทำนะคะ น้องฟ้าใสก็เล่าว่าในวันที่ปรากฏอยู่ในคลิปขณะที่เธอกำลังเก็บขยะอยู่นะคะ สไปเดอร์ เอส พี และเพื่อนก็ได้เดินเข้ามาเล่นกับแมวในบริเวณนั้น ก่อนจะเข้ามาทักทายและพูดคุย ซึ่งน้องเปิดใจว่าไม่มีเพื่อน เพราะเคยถูกบูลลี่ว่าเป็นเด็กเก็บขยะ พี่สไปก็เลยยื่นเงินให้ หนึ่งพัน บาท แต่น้องปฏิเสธ โดยน้องบอกว่าอยากได้ข้าวสารอาหารไปให้แม่มากกว่านั่นเอง เมื่อถามว่าอยากได้อะไรมากที่สุด น้องฟ้าใสตอบว่าอยากได้ชุดนักเรียนและกระเป๋าใหม่ ซึ่งต่อมาพี่สไปก็ได้พาไปซื้อให้ตามที่เห็นในคลิปวิดีโอนะคะ หลังจากนั้นคลิปก็ถูกเผยแพร่ออกไปน้องฟ้าใสก็กลายเป็นที่รู้จักมากขึ้น มีคนเข้ามาทักทายแล้วก็สอบถามอยู่เป็นประจำ ด้านคุณแม่ของน้องอ่าก็เปิดเผยว่ารู้สึกเกรงใจนะคะ ที่มีคนเข้ามาช่วยเหลือ แต่หากจะขอพรอะไรได้ก็อยากจะให้น้องได้เรียนหนังสือสูงๆ เพราะลูกชายของตนซึ่งเป็นพี่ชายน้องฟ้าใสไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือนั่นเองนะคะ ก็เป็นเรื่องราวที่ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับน้องฟ้าใสและน้องฟ้าใสก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ ทำให้คนรู้จักเนาะหลังจากคลิปของสไปร์นะคะสไปเดอร์ เนาะสไปเดอร์ เอส พี ดี จุดกระแสความช่วยเหลือทั่วประเทศนะคะ ที่เป็นคลิปไวรัลอยู่ในขณะนี้ก็ทำให้คนรู้จักน้องฟ้าใสแล้วก็ อ่า บางคนก็คืออยากจะช่วยเหลือนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องดีๆนะคะแล้วน้องฟ้าใสเองก็เป็นเด็กดีด้วยนะคะเด็กดีกตัญญูรู้คุณ แล้วก็ อ่าเป็นเรื่องดีๆที่อินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งนะคะที่ก็ อ่าเป็นคนมีชื่อเสียงเนาะอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังนะคะก็ได้ยื่นมือเข้าไปช่วยอย่างว่านะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะคลิปดีคลิปดีๆอีกคลิปหนึ่งนะคะนี่แหละคือสังคมต้องการนะคะก็สำหรับแอดก็ยินดีแล้วก็ดีใจ รู้สึกยินดีกับน้องฟ้าใสนะคะที่มีคนเข้าไปช่วยเหลือแล้วก็น้องก็เป็นเด็กดีด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะคะบางช่วงบางตอน อ่า ในคลิปนี้เกี่ยวกับตัวน้องฟ้าใสเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักน้องฟ้าใสเพิ่มขึ้นว่าน้องน่ารัก และก็น่าเอ็นดูขนาดไหนนะคะดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปขอบคุณและสวัสดีค่ะ
น้องคนนี้น่าสงสารมากครับตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกผมแวะถ่ายแมวบนรถเข็นแต่น้องก็ดันจำผมได้ขนาดเห็นแค่ตานั้นเนี่ย
จำได้แต่ชื่อเล่นที่สไป
ผมกับเอิงก็ตัดสินใจว่าจะให้ค่าขนมน้องแล้วเราจะไปกัน
ร้องทำไม
หนูไม่อยากให้พี่ให้ตังค์
น้องก็มีเหตุผลส่วนตัวครับที่ไม่อยากรับเงินจากเราและที่สำคัญเลยคือน้องไม่มีเพื่อนนะครับ
เพื่อนบอกว่าหนูเป็นเด็กเก็บขยะน้อยใจจริงไม่มีเพื่อนคบ
ไม่ผิดนะครับ
ไม่ผิดนะหนูเก่งมากในสายตาพี่พี่มองว่าหนูเก่งมาก
คือผมก็ไม่รู้ว่าจะช่วยน้องยังไงดีตังก็ไม่เอาเลยเลือกที่จะพาน้องไปซื้อของกินเซเว่น
อยากซื้อข้าวข้าวสาร
ข้าวสารเอาไปทำอะไร
เอาไปให้แม่หุงข้าว
เอาไป
อะไรนะ ดีใจมากที่พี่ซื้อของให้หนู แม่บอกว่าไม่เคยมีใครซื้อของให้เขา
โอ้ไม่ร้องนะโอ้โอ้
อ่ะอ่าหนูชื่ออะไร
ฟ้าใส
ฟ้าใสอ๋อชื่อน้อง
ของที่น้องอยากได้จริงๆก็จะเป็นพวกข้าวสารอาหารนี่ไม่เอาเลยสักชิ้นงงเหมือนกันขนาดผมซื้อให้น้องก็จะเลือกชิ้นที่ถูกกว่าเสมอ
ทำไมไม่เอาอันเนี้ย
อาหารแมวก็สำคัญเลยน้องบอกว่าพวกแมวบนรถเข็นส่วนมากก็จะกินอาหารเหลือจากน้อง
เอาแพ็คใหญ่เลย
พี่บอกแล้วไงฟ้าใสไม่ต้องเกรงใจ
อยากเอายาไปให้แม่
น้องไม่ยอมเลือกขนมเลยผมก็เลยแอบซื้อไอติมมาเซอร์ไพรส์น้องแล้วก็พาน้องไปซื้อยาให้แม่น้องบอกว่าเวลาคุณแม่เก็บขยะจะปวดตามข้อมือข้อเท้าตลอดอาฟ้าใสได้แล้วยา
ให้แม่นะ
นี่ครับพอแม่กลับมาน้องก็ดีใจใหญ่เลย
อ๋อสวัสดีครับคุณแม่น้องถามหาอยู่ครับ
โอ้โหเพียบเลยโอ้โหจริงใจของ
ผมก็ตัดสินใจว่าจะให้ค่าขนมน้องแล้วเราจะไปกัน
น้องทำไม
หนูไม่อยากให้พี่ให้ตังค์
น้องก็มีเหตุผลส่วนตัวครับที่ไม่อยากรับเงินจากเราและที่สำคัญเลยคือน้องไม่มีเพื่อนนะครับ
เพื่อนบอกว่าหนูเป็นเด็กเก็บขยะไม่ใช่ไม่มีเพื่อนเขา
ผมก็ไม่รู้ว่าจะช่วยน้องยังไงดี ตังก็ไม่เอาเลยเลือกที่จะพาน้องไปซื้อของกินเซเว่น
อยากซื้อข้าวข้าวสาร
ข้าวสารเอาไปทำอะไร
เอาไปให้แม่หมูข้าว
เอาแบบ
อ่าหนูชื่ออะไร
ฟ้าใส
สาใสเหรอ
ใส่เอาดิ
ของที่น้องอยากได้จริงๆจะเป็นพวกข้าวสารอาหารแห้งของใช้เล็กๆน้อยๆภายในบ้าน ส่วนขนมนี่ไม่เอาเลยสักชิ้นงงเหมือนกันขนาดผมซื้อให้น้องก็จะเลือกชิ้นที่ถูกกว่าเสมอ
ทำไมไม่เอาอันเนี้ย
ด้วยความเคารพนะคุณผู้ชมครับคือช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีอินฟลูเอนเซอร์หลายคนที่อาจจะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเหล่าบรรดาผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก
ครับ
ด้วยการให้เงินแต่ว่าคลิปเนี่ยกลายเป็นไวรัลส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากการที่ตัวสไปซ์กับแฟนเขาเนี่ยถามน้องว่าจะให้เงินแล้วแล้วเหมือนกับจะไปแต่ปรากฏว่ามันไม่จบตรงที่เด็กเขาบอกตรงๆฟ้าใสบอกว่าไม่อยากรับเงิน
ครับ
เกรงใจพี่ๆแต่ถ้าถามว่าอยากได้อะไร
อืม
ก็อยากได้หลายอย่างค่ะสไปซ์กับแฟนก็เลยพาไปซื้อแล้วของที่น้องๆเขาซื้อเนี่ยขอโทษนะคุณผู้ชมมันคือใจเด็กอะบริสุทธิ์จริงๆซื้ออะไรบ้างลูก
ของที่น้องอยากได้จริงๆเป็นพวกข้าวสารอาหารแห้งของใช้เล็กๆน้อยๆภายในบ้านส่วนขนมนี่ไม่เอาเลยสักชิ้นงง
หนูอยากได้ข้าวสารค่ะ หนูอยากได้อาหารกระป๋องค่ะน้ำปลา
ขนาดผมซื้อให้น้องก็จะเลือกชิ้นที่ถูกกว่าเสมอ
ขนมเล็กน้อยก็พอ ข้าวสำคัญกว่าแล้วก็แปรงสีฟันเนี่ยดูสิ
อาหารแมวก็สำคัญเลยน้องบอกว่าพวกแมวบนรถเข็น
คือมันเป็นของใช้
คือแต่ละอย่าง
เหลือเล็กน้อง
จำเป็นอะเนาะ
ใช่
ซักผ้าหุงข้าวทำทุกอย่างเวลาแม่ปวดเมื่อยเจ็บป่วยเขาก็จะถ้าแม่บ่นว่าชามือเขาก็จะหาตะไคร้มาต้มแล้วก็มานวดมาทำให้แม่ทำให้แม่ทำให้ได้ทุกอย่าง
และแม่น้องก็บอกว่าถ้าน้องจะได้เรียนหนังสือต่อ แม่อาจจะต้องพาน้องไปอยู่สถานสงเคราะห์เพราะแม่เองก็ป่วยและไม่มีเงิน
ไป
โอ้ไม่ร้องไม่ร้องโอ้
ไปก็ได้ไม่ไป ไม่ไป เพราะว่าที่นู่นก็ไงเขาก็ให้การศึกษาดีเพราะว่าแม่ก็ไม่มี
อยากมีเพื่อนนะ กลับแล้ว
อ๋อ ดีจะกลับแล้ว
ดีใจ
ที่ผ่านมาน้องฟ้าใสไม่ค่อยมีเพื่อนเล่นแถมยังโดนเพื่อนล้อตลอดเรื่องที่น้องเป็นเด็กเก็บขยะงั้นผมก็เลยขอเป็นเพื่อนน้องแทนละกันถึงจะอายุมากแล้ว
อาสัญญาพี่มาหาใหม่เคลียร์ไหมพี่เป็นเพื่อนเราคนที่เท่าไหร่ คนแรกจริงปะเนี่ยแม่วันนี้ตั้งใจช่วยแม่เก็บขายของ
ผมก็เลยสอนน้องไปว่าน้องไม่ต้องอายและจงภูมิใจภูมิใจในตัวน้องมากๆ
น้องน่ารักมากเลยค่ะแม่แม่สอนน้องดีมาก
ก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าวันนี้เพียงแค่ผมหยุดดูน้องแมวบนรถเข็นก็ได้เจอน้องฟ้าใสเด็กน้อยสุดกตัญญูที่ช่วยแม่เก็บขยะและเรื่องราวเหล่านั้นก็ทำให้ผมและเอิงประทับใจอย่างมากวันต่อมาพวกเราก็เลยตัดสินใจทิ้งวันหยุดพักผ่อนของพวกเราเพื่อกลับมาหาน้องอีกครั้ง
ไปเอง สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้